เช้านะคะ พี่น้อง เกษตรกรที่รักทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูกขแปดห้านะคะกขแปดห้ากำหนดเกี่ยวแล้วนะคะ แต่ว่าฝนตกติดต่อกันหลายวัน วันนี้ฟ้าเปิดนะคะ ฟ้าเปิด อาจจะได้เกี่ยวนะคะกขแปดห้านะคะ พี่น้อง นะคะ เนี่ยค่ะรวงข้าว มาดูกันเช้าๆนะคะ อากาศเช้าๆนี่นะคะ น้ำค้างยังอยู่ที่ ยอด ข้าวอยู่เลย น้ำค้างนะคะ อันนี้กขแปดห้านะคะกขแปดห้า นากิ่งทองใบหยกนะคะสิบสี่ไร่จากแถวตรงนี้นะคะ ไปจนสุดแถว นะคะ ก็ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะ ข้าว ยังไม่มีใครชมเราก็จะไลฟ์ทิ้งไว้นะคะ นี่คือกขแปดห้านะคะ แปลงนี้นะคะ บิ้งนี้นะ เราจะเอาไว้เป็น เมล็ดพันธุ์นะคะ เมล็ดพันธุ์ เนี่ยค่ะ ก็พอใช้ได้นะคะ พอใช้ได้ ข้าวกขแปดห้า ก็ใช้กิ่งทองใบหยกนะคะ พี่น้อง นะคะ ปุ๋ยแร่ธาตุภูเขาไฟนะคะ ปุ๋ยแร่ธาตุภูเขาไฟกขแปดห้านะคะ พรจากตรงนี้ไปตรงนู้นนะคะ สิบสี่ไร่นะคะสิบสี่ไร่ นาพี่ออนนะคะ นาพี่ออน ทั้งหมดนี่นะคะ จากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นนะคะนู่นยาวไปนะคะ จะบอกว่าทำไมเนี่ย พี่ที่รู้จักกันนะคะ มาทำไมเนี่ยมาดูนาพี่ออนนะคะ มาดูนาพี่ออน มาถ่ายนะคะ อันนี้เป็น กิ่งทองใบหยกนะคะ นี่นะคะ โอ้ยกลัวหมาก็กลัวพี่น้องเอ้ย เยอะเลย อ่ะเดี๋ยวเราจบไลฟ์ก่อนนะคะ เพราะว่า เจ้าของที่เยอะเลย กลัวมันเงี่ยมเอานะคะ